พูนเอาเวทมานิดนึงขอพิมพ์พี่ข้าวก่อน
เดินเรื่อยๆนะมันเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ
โอเค
จะถึงเราแล้วนะ
เดินเอาเวทมาโอ้โหเดิน east มาเดิน east มามาแล้วใช่ป่ะผ่านตอนนั้นมาแล้วใช่ป่ะ
ดูโซเป็นแก๊งเกอร์
นี่มันเดินอยู่มันเดินอยู่
โอเคโอเคโอซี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 เดิน
หัวอยู่ตรงนี้หัวอยู่ตรงนี้
south east มา เดิน south east มาเดิน south east มาแทงนำได้แทงนำได้นำไปเลยแทงนำได้นำไปเลย
มันเดินกลับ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  เดินกลับลงมานี่
โอเคโอเครอนะ
มันไม่ได้ขึ้นโชกมันไม่ได้ขึ้นโชก
โอเค first gate first gate นะ east shallow 5 4
ตามถนน
อยู่ตรงถนน
3 2 1 south east shallow แค่แทงแค่แทง
ข้างบน
first gate เอาแทงแล้วกลับมานะแล้วพูน้อยกลับมาแล้วพูน้อยกลับมาแล้วพูน้อยกลับมา ระวัง bomb ด้วยนะพูน้อยกลับมาเขียนแล้วโฮโฮอย่าเลยอย่าไกลผมอันนี้ เขียนนะอย่าไกลผมอย่าไกลผมอย่าไกลผมโฮไว้โฮไว้โฮไว้ มาแล้วรับหน้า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  second gate south shallow 5 4 3 2 1 second gate south shallow second gate south shallow แล้วโฮแล้วกลับมาแล้วกลับมาที่เดิมแล้วกลับมาที่เดิมอย่าเลยผมพูน้อยกลับมาหิวหน้าหน่อยหิวหน้าหน่อยหิวหน้าหน่อยทำไมข้างหน้าตายเยอะโดน bomb ซีโบบอมนะโฮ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 รถดู bomb ให้หน่อยโฮโฮที่เดิมโฮที่เดิมโฮไว้โฮไว้ โฮไว้โฮไว้มันอยู่ไหน ผู้น้อยกลับมาผู้น้อยผู้น้อยผู้น้อยกลับมาผู้น้อยกลับมาเตรียมรับข้างหน้านะผู้น้อยกลับมาเดินน้อยไปเลยเดินน้อยไปเลยแทงโฮไว้นะเดินน้อยเดินน้อยเว้นมาเดินน้อยเว้นมา เดินน้อยเว้นมาเดินน้อยเว้นมา ขอคอบอมหน่อยของรถอ่ะ เดินน้อยเว้นมาโฮโฮทางนี้โฮนี้ ถ้าบอมสแต็กบอมหน่อยบอกหน่อยโฮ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  โอเค south west นะ first gate south west shallow นะ 5 4 3 2 1 first gate south west shallow first gate south west shallow first gate south west shallow
หางมันยาว หางมันยาวอยู่บีบี้ ชาโลแล้ว
บอมช้างแตกบอมช้างแตกบอมช้างแตกมันจะเข้า
แล้วรอแล้วรอรอแล้วโฮแล้วโฮแล้วบอมบอมสแต็กพูน้อยเวทพูน้อยเวทรับรับรับหน้ารับหน้ารับหน้า
แล้ว
โอ้ยโฮโฮโฮไว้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 
บิมเข้าบิมเข้าบิมเข้า
ระวังนะบีมเข้าอีกระวังนะโฮโฮโฮ look east second gate south east deep 5 4 3 2 1 south east deep south east south east south east กองนั้นนะกองนั้นนะตรง
มันเอนเกต
south east อ่ะ สวยสวยสวยแล้วพูน้อยกลับมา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  เตรียม defensive นะเตรียม defensive พูน้อยกลับมาแล้วโฮแล้วโฮพูน้อยกลับมาแล้วโฮ
มีชาเลนเจอร์อีกอยู่หลังวันจิน
อยู่ไหนโอเคโอเคพูเวสมารอรอรอโฮโฮโฮไว้โฮไว้รับหน้านะรับหน้าหน่อยโลโฮลูกเสาลูกเสารอรอรอลูกเสา
หลังวัน
ลูกเสาลูกเสา first gate นะ first gate south shallow south west shallow 5 4 3 2 1 first gate south west shallow south west shallow แค่แทงแค่แทงแค่
บอม ช้างแตก บอม ช้างแตก
บอมเกิดสแต็กนะบอมเกิดสแต็กนะ
แทงในเราแทงในเรา รับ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 เดินเอาไว้มานิดนึงเดินเอาไว้นิดนึงโฮโฮอย่าเลยผมอย่าเลยผมอย่าไกลผมดูผมโฮนี่โฮนี่โฮนี่โฮโฮเดินเสามามาตายเยอะเดินตายเยอะเดินเสามาเดินเสามาเดินเสามา
มีแกงเกอร์ชัดขึ้น
second gate second gate south east south east deep 5 4 3 2 1 second gate south east deep second gate south east deep แล้วรับด้วยแล้วรับด้วยแล้วรับด้วยแล้วชิด
มา
west แล้วชิด west แทงโฮเสารอรอพูนอตพูนอตพูนอตรับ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 
อ๋อบิมบิมบิม
full defense กดยากดยากดยาเตรียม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 เดิน face ชิดกำแพงซ้ายหน่อยดี bomb มันอยู่ขวาลูกเสาลูกเสาเดินเสามาเดินเสามา first gate south shallow first gate south shallow นะ5 4 3 2 1 first gate south shallow first gate south shallow first gate south shallow ริมทะเลริมทะเลโอเคแทงโฮ east แทงโฮ east พูน้อยกลับมาพูน้อยกลับมาแทงโฮ east รอพูน้อยพูน้อยกลับมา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  กรุ๊ปหลักอยู่ไหนกรุ๊ปหลักมันอยู่ไหนโอเค reset cooldown รอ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 โฮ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  เดินเสามา
บานาน่าอยู่บนชก
เดิน north มาเดิน north west มาเดิน north west มาเดินรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยแทงกลับมาตรงนี้เล่นไม่ได้ตรงนี้เล่นไม่ได้มัน
เหรอ
open world สองทางมันรุมเราสองทาง north west north west ถอยมาเลยพู north west ออกมาพู north west ออกมา
พี่ระวังนะไอ้แก๊งกินเด็กไล่หลังมา
พู north west ออกมาพู north west มา โอเคพู north west อะไรอะไรไล่หลังนะ
แก๊งกินเด็ก
มันไม่มีอะไร
โอเคโอ
มัน
บนเขาบนเขา
เคเดิน north west เดิน north west มาเดิน
เป็นแกงเกอร์แกงเกอร์
north west มาเดิน north west มาเดิน north west มา
เป็นเรนเจอร์
ผ่านมามันผ่านตรงนั้นมาเมื่อไหร่บอกผมนะเพราะว่าเราเล่นไม่ได้ตรงนั้นมันต่อยเราสองทางมันต่อยเราสองทางติดได้
มันผ่านมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วพี่
โอเคโอเคพูน้องลูกกูตอนหัวนะโอ้ผม
ลงมาแล้ว ที่เดิมเลยที่เดิมมันอยู่ที่เดิมมันเอนเกตแทง
โอเคลงเซาอีมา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 
ช้ามัน
เอ็กเกมไม่ก็ล็อกอยู่
ลงเซามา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 
เอนเกตแล้ว
ลงเซามานะลงเซา first gate นะเซา shallow กับแทงนะเซา shallow ตรงแทงใน5 4 3 2 1 south west shallow ตรงแทงริมทะเลตรงแทงริมทะเล ริมแม่น้ำโอเครอโฮแล้วโฮแล้วโฮตรงนี้โฮตรงนี้โฮไว้เดินมาอีกนิดนึงเดินมาอีกนิดรอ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 โฮโฮนี่นะตรงผมนะอย่าเลยดูมงกุฎดูมงกุฎ
ฝั่งขวาเป็นวาดาน่าฝั่งซ้ายวันจิน
โอเคโฮนี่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 พูนาเวทนิดนึงพูนาเวทนิดนึงโอเคโฮนี่ลดดูที่บอมให้หน่อย
ของเซิร์ก
สวยรอรับโรซานเดินขยับไม่ขยับไม่นิดนึงขยับไม่นิดนึงรอรอรอโฮนี่นะตรงผมเอาเล่นตรงนี้นะเราเล่นตรงนี้นะโอเค support healer เตรียมแทงรับหน้าแทงรอรับหน้าโอเครอโฮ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 รอก่อนรอก่อน รับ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  first gate first gate first gate south west shallow นะ5 4 3 2 1 first gate south west shallow first gate south west shallow โอเคแล้วกลับมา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 แล้วรอแล้วรอกลับมาแล้วรอกลับมาบ๊อบหลังอะไรอ่ะเดินเอาเว้นมาเดินเอาเว้นมา
กำลังไปดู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 
ดูให้ดูให้ดูให้
อ๋อซิลซิลโอเคภูเซามาภูเซาอีมาภูเซาอีมาได้เวลาเหยียบแล้วทั้งนั้นอ่ะเดินมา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 เดินเซามาเหยียบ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 มานะ look south east 5 4 3 2 1 south east deep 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 มา south east deep มาสวยสวยสวยพูน้อยกลับมา defensive defensive bomb เข้า
ซีคิงดอมซีคิงดอมซีคิง ดอม
bomb เข้าพูน้อยกลับมานะโกจ้าโกจ้าโกจ้าชิด west ชิดซ้ายไว้ โลซาน bomb ขวาไว้นะชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้แล้วเดินเสามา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 เหยียบ
ขวาไม่เอนเกตไปแล้ว ถอยชิว
เหยียบมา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 เสาชิดทีมซ้ายชิดซ้ายชิด
บีบีฝัดบีบีฝัด
west เหยียบเสาชิด west แล้วเหยียบเสาชิด west แล้วเหยียบเสา look south east deep south east deep นะรอ south east deep เหยียบมาก่อน south east deep อีก
เป็นล็อกปีขวาออก
ซีคิงดอมอยู่นี่
ปีขวาออกรีเซิร์ชขวาออกให้หมด
5 4 3 2 1 south east deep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  ไว้เดชิดไว้เดชิดเหยียบ
ล็อก
south east เหยียบ south east เหยียบ south east ไปเหยียบ south east ไปไว้แล้วเหยียบเหยียบ south east เหยียบ south east เหยียบ south east ไปเหยียบ south east ไปเหยียบ south east เหยียบ
ขวา
south east เหยียบไปอีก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 
เห็นตรงโซเฟียสแปมปะ
เหยียบไปอีกล้ำหน้าด้วยนะล้ำหน้าด้วยโซเฟียตายไม่เป็นไรเหยียบ south east ไปเหยียบ south east ไปแทงโฮหน่อยแทงซีซีหน่อยเหยียบ
เนี่ยตรงนั้นน่ะ
east ไปเหยียบ
นั่นบานาน่า
east ไปเหยียบแก๊งสเตอร์ไปเหยียบแก๊งสเตอร์ทาง east แก๊งสเตอร์ทาง east แก๊งสเตอร์ทาง east south east south east south east เหยียบ south east ไปเหยียบ south east ไปเหยียบ south east ไป south east ตรงๆอย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดินเหยียบ south east ไปเหยียบ south east ไปโอเคเอฟรีคอฟรีคออีทิ้งเลยอีทิ้งเลยอะไรอยู่ใกล้อะไรอีเลยอีเลยอยู่ใกล้แคปไหนอีเลยอีเลยอี อีหมดอีหมดมันไว้แล้วมันไว้แล้ว อีหมดค่ายหมดค่ายหมดค่ายหมด ค่ายหมดค่ายหมดดักหน้า warp ทุกอย่างจะมาจบที่หน้า warp ด้วยทุกอย่างจะมาจบที่
ระวังระวังซีคิงดอมระวังซีคิงดอมซีคิงดอมเกต
warp เราที่ซีคินอมอย่าตีซีคินอมอย่าตีซีคินอมอย่าตีซีคินอม อย่าตีซิลอย่าตีซิลพูนาเวกลับมาพูนาเวกลับมา
ซิลมันอยู่ตรง
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูนาเวกลับมาพูนาเวกลับมาพูนาเวกลับมา
วามนะระวัง
ซิลมีเยอะป่ะเห็นดิเลของซิลป่ะ
14ดิสเลครับ14 ดิสเล14ดิสเล
เท่าไหร่นะ 14ไอ้เหี้ยมันชวนนี้ไม่ไหวแน่เลยว่ะ
กลับไปรูทไหม
กลับไปเก็บ loot เดี๋ยวกลับไปเก็บ loot มา regroup เทอรี่
มันยังอยู่มันยังอยู่บอก
ช่างมัน